สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจกสูตรการทำน้ำพริกจิ้งหรีดนะคะ ใส่มะม่วงเลยค่ะ ติดตามกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่พริกป่นค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดง โขลกให้ละเอียดนะคะ โขลกให้ละเอียดไปเลยค่ะ ตอนนี้เราตำแค่เผ็ดปานกลางนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นจิ้งหรีดที่เราทอดแล้วนะคะ แล้วก็ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย ลงไปเลยนะคะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดค่ะ ตำ ตำ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ อันนี้จะมีเราทอดนะจ๊ะ จิ้งหรีดเราทอดแล้ว มันจะมีความหอมของน้ำมันนะคะ แล้วก็มาตัดด้วยความเผ็ดของพริกป่น ความหอมของหอมแดงนะคะ อันนี้เราจะโขลกให้ละเอียดนะคะ พอโขลกให้ละเอียดเสร็จแล้ว อันนี้เริ่มละเอียดแล้วนะคะ พอเริ่มละเอียดแล้ว ขั้นตอนต่อไป อันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นมะม่วง ให้เราเอามะม่วงเลยค่ะ มะม่วงเนี่ยขอเป็นมะม่วงที่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าความเปรี้ยวของมะม่วงจะทำให้จิ้งหรีดที่เรา น้ำพริกจิ้งหรีดของเราเนี่ยค่ะ ออกรสเปรี้ยวเค็มกลมกล่อมนะคะ แล้วเราก็นำมาโขลกเลยค่ะ นี่นะคะ โขลกมะม่วงให้ละเอียด พร้อมด้วยโขลกจิ้งหรีดให้ละเอียดนะคะ อันนี้เราจะใช้กำลังหน่อยนิดนึงนะคะ อันนี้ภาคอีสานเรากินนะคะ สำหรับท่านไหนที่จะนำเมนูนี้ไปทำกินกับข้าวเหนียวจิ้มด้วยผักนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าอร่อยมากค่ะ นี่นะคะ โขลกไปให้ละเอียดเลยนะคะ โขลกไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วยผงนัว ผงนัวนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกเลยค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ เอาแบบใส่พอประมาณก่อนนะคะ นิดนึง แล้วเราก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ สีสันสวยงามนะคะ อันนี้จะเหมือนคล้ายๆน้ำพริกปลาย่างนะคะ นี่นะคะ สีสัน น่าอร่อยไหมคะ นี่ค่ะ พอตำเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือน้ำพริกจิ้งหรีดที่เราพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากินไหมคะ สีสวย หอมนะคะ หอมกลิ่นมะม่วง จะออกรสชาติเปรี้ยวมัน แล้วก็เค็มนิดนึงนะคะ เหมาะแก่การจิ้มกินกับข้าวเหนียวมากเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำ นำเทคนิคนี้ไปลองทำกินได้เลยนะคะ